ร้อยตำรวจตรีมนตรีเกิดมีร้อยเวรสภ.ท่าแซะอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรได้รับแจ้งจากพระของวัดนาสร้างอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรว่ามีร่องรอยคนร้ายทุบประตูวิหารที่เก็บสังขารของหลวงพ่อเปียกหรือพระครูอนุกูลกิจการีปทุมโมอดีตเจ้าอาวาสวัดนาสร้างอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรโดยสังขารของท่านไม่เน่าเปื่อยจากนั้นมีการทุบกระจกโลงแก้วที่บรรจุสังขารของหลวงปู่เปียกแล้วราดน้ำมันเพื่อเผาร่างจึงขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาช่วยตรวจสอบพบชาวบ้านในละแวกนั้นที่เคารพบูชาและศรัทธาในตัวหลวงปู่เปียกกว่าหนึ่งร้อยคนได้ช่วยการฉีดน้ำดับไฟจนมอดแล้วพร้อมมอบพื้นที่ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบหาหลักฐานต่างๆที่คนร้ายใช้เผาโดยบริเวณใกล้ๆกันทางใต้ฐานที่ใส่สังขารแก้วพบมีมีดพระหนึ่งเล่มและขวดสำหรับใส่น้ำมันตกอยู่ใกล้กันจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานจากนั้นจึงได้ทำการสอบสวนผู้ที่พบเห็นและผู้ที่แจ้งโดยพันตำรวจเอกณัชนันท์สิทธราชูผู้กำกับสภ.ท่าแซะกล่าวว่าได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าทำการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดจึงพบว่าเป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีมีรอยสักที่แผ่นหลังรูปร่างผอมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรผิวดำแดงใช้รถจักรยานยนต์ดัดแปลงสภาพวิบากในเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีพบชายดังกล่าวชื่อนายศักดิ์กฤษมาน้อยหรือนุกอายุ ยี่สิบหก ปีอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบหก หมู่ที่ สอง ตำบลทรัพย์อนันต์ อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรและจึงได้สอบถามและให้การรับสารภาพว่าเป็นบุคคลก่อเหตุดังกล่าวจึงทำการจับกุมและควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ท่าแซะและนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุท่ามกลางชาวบ้านที่มายืนมุงดู
น่าจะ